สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งในราตรีเรื่องเล่า คืนนี้ผมจะขอถามคุณผู้ฟังสักคำถามหนึ่ง คุณเคยไถหน้าจอมือถือตอนดึกๆ แล้วเลื่อนไปเจออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลังไหมครับ ไม่ใช่คลิปผีตุ้งแช่ ไม่ใช่เรื่องเล่า แต่เป็น challenge เป็นกระแสไวรัลที่ดูเหมือนจะไร้เดียงสา แต่เบื้องหลังความสนุกสนานนั้น กลับมีบางสิ่งที่น่าขนลุกซ่อนอยู่ เรื่องที่ผมจะเล่าในคืนนี้ คือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง เรื่องของแฮชแท็กที่ชื่อว่า ระบำผีผ่าน มันเริ่มต้นขึ้นเหมือนกับไวรัลอื่น ๆ ครับ จากคลิปวิดีโอสั้น ๆ คลิปหนึ่ง เป็นกลุ่มวัยรุ่นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่ สี่ถึงห้า คน นำทีมโดยเด็กหนุ่มที่ชื่อเจ๋ง พวกเขาบุกเข้าไปในสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ตึกร้างสาทร เพื่อถ่ายคอนเทนต์เรียกยอดไลค์ตามประสา ในคลิปนั้นพวกเขาไม่ได้ไปล่าท้าผี แต่พวกเขาทำในสิ่งที่บ้าบิ่นกว่านั้น ท่ามกลางบรรยากาศวังเวงของตึกร้าง เจ๋งได้ประกาศ challenge ใหม่ขึ้นมา เขาท้าให้ทุกคนเต้นระบำผีผ่าน เป็นท่าเต้นที่พวกเขาคิดขึ้นมาเองสดๆ มีลักษณะกระตุกกระตุก หันซ้ายหันขวาอย่างรวดเร็ว เหมือนคนกำลังมองหาอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น พร้อมกับเพลงประกอบหลอนๆที่เปิดจากมือถือ ใครที่กล้าพอ เจ๋งพูดในคลิปด้วยรอยยิ้มท้าทาย มาเต้นแฮชแท็กระบำผีผ่าน ที่ไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าเฮี้ยนที่สุด แล้วมาดูกันว่าจะมีเพื่อนใหม่มาเต้นกับคุณหรือเปล่า คลิปนั้นกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนครับ วัยรุ่นทั่วประเทศแห่กันทำ challenge นี้ จากสถานที่เฮี้ยนๆก็กลายเป็นที่สนุกสนุก บางคนเต้นในโรงเรียนเก่า บางคนเต้นในป่าช้าหลังวัด บางคนก็เต้นในห้องนอนตัวเองตอนปิดไฟ แล้วยอดวิวก็พุ่งกระฉูด แต่แล้ว เรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นครับ มันเริ่มจากคอมเมนต์ใต้คลิปของคนอื่นๆ ดูดีๆ นาทีที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า สิ ตอนเพื่อนเราหันไปทางขวา เหมือนมีเงาคนยืนอยู่ตรงมุมห้องแวบหนึ่ง คลิปผมแปลกมาก ตอนถ่ายไม่มีอะไร แต่พอกลับมาดู มีเสียงคนกระซิบแทรกเข้ามาในเพลง ฟังไม่ออกว่าพูดว่าอะไร เมื่อคืนผมเต้น challenge นี้ในห้อง ตอนหลับ ผมฝันว่ามีคนมายืนเต้นท่าเดียวกันอยู่ปลายเตียง แต่หน้าเขาเละมาก เรื่องมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆครับ จากแค่เงาในคลิป กลายเป็นเสียง จากเสียงก็กลายเป็นความฝัน และจากความฝันมันก็เริ่มกลายเป็นความจริง ผมได้มีโอกาสคุยกับฟ้า แฟนสาวของเจ๋ง เธอคือคนที่ถ่ายคลิปแรกในวันนั้น แต่เธอไม่ได้ร่วมเต้นด้วย เพราะสัญชาตญาณบางอย่างมันบอกเธอว่าไม่ควร ฟ้าเล่าให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังไม่หายจากความกลัว หลังจากคลิปเป็นไวรัล เจ๋งกับเพื่อนๆก็เปลี่ยนไปค่ะ ตอนแรกพวกเขาก็ดีใจ แต่ไม่นานทุกคนก็เริ่มนอนไม่หลับ เจ๋งชอบบ่นว่าเวลาเขาอยู่คนเดียว เขารู้สึกเหมือนมีคนมอง และบางทีหางตาของเขาก็เหมือนมีใครบางคนกำลังขยับกำลังทำท่าเต้นอยู่ไกลๆ แล้วคุณเคยบอกให้เขาหยุดไหม ผมถาม บอกสิคะ ฟ้าตอบเสียงดังขึ้น ฟ้าทะเลาะกับเจ๋งหนักมาก ฟ้าบอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วนะ ลบลบคลิปไปเถอะ แต่เจ๋งไม่ยอม เขาพูดแต่ว่า คนกำลังสนุกกันอยู่เลยฟ้า ยอด follow เราขึ้นเป็นแสนแล้วนะ เธอจะให้เราทิ้งมันไปเหรอ เขาพูดเหมือนคนเสพติด เสพติดยอดไลค์จนไม่สนใจอะไรอีกแล้ว บทสนทนาระหว่างฟ้ากับเจ๋งที่เธอเล่าให้ผมฟังเนี่ย มันน่าหายใจครับ ฟ้า เจ๋ง พอเถอะนะ เมื่อคืนเพื่อนในกลุ่มเราอีกคนก็เจอ เขาบอกว่าตอนอาบน้ำมีคนเอานิ้วมาขูดประตูห้องน้ำเป็นจังหวะเพลงนั้น เขาไม่ได้หลอนนะเจ๋ง ก็แค่เรื่องบังเอิญไงฟ้า คนมันอินกับกระแสไงเลยคิดมาก นี่ดูสิ มีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาด้วยนะ เขาจะจ้างเราไปเต้น แฮชแท็กระบำผีผ่านที่บ้านร้างอีกที่หนึ่งให้เงินตั้งห้าหมื่นฟ้าไม่เข้าใจเหรอ มันไม่ใช่กระแสแล้ว มันคือคำสาป เราไปท้าทายไปลบหลู่พวกเขา แล้วตอนนี้พวกเขาก็ตอบรับคำท้าของเราแล้ว เออแม่งงมงายว่ะฟ้า ถ้าผีมันมีจริง ป่านนี้มันออกมาเต้นให้เราเห็นแล้วสิ และนั่นคือความผิดพลาดครั้งสุดท้ายของเจ๋งครับ เพราะความสำเร็จของไวรัลมันหอมหวานเกินไป เจ๋งและเพื่อนกลุ่มเดิม ตัดสินใจที่จะดับกระแสข่าวลือ ด้วยการกลับไปที่ตึกร้างสาทรอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้พวกเขาจะไลฟ์สดเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีอะไร คืนนั้น ยอดคนดูไลฟ์สดพุ่งขึ้นเป็นประวัติการณ์หลายหมื่นคนจ้องมองหน้าจอมือถือ รอชมบทสรุปของ challenge สุดหลอน เป็นไงทุกคน เจ๋งพูดหน้ากล้อง เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย มีแต่พวกเรา งั้นเพื่อเป็นการปิดท้าย challenge นี้ เรามาเต้นระบำผีผ่านกันสดๆ ตรงนี้เลยนะ แล้วเพลงก็เริ่มขึ้น เจ๋งและเพื่อนๆ ก็เริ่มเต้น วินาทีแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น วินาทีที่สิบก็ยังปกติ จนกระทั่ง ภาพในไลฟ์สดเริ่มกระตุก เสียงเพลงเริ่มขาดขาดหายหายๆและด้านหลังของกลุ่มวัยรุ่น ในเงามืดที่ห่างออกไป คนดูหลายหมื่นคนก็ได้เห็นมันพร้อมๆกัน เงามนุษย์ เป็นเงาดำๆหลายร่าง ค่อยๆโผล่ออกมาจากเงามืด และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ พวกมันกำลังเต้น พวกมันกำลังเต้นท่าระบำผีผ่าน เหมือนกับพวกเจ๋งทุกอย่าง แต่จังหวะของมันช้ากว่าเล็กน้อย เหมือนภาพ delay เหมือนเงาสะท้อนที่บิดเบือน คอมเมนต์ในไลฟ์สดระเบิดขึ้นมาทันที ข้างหลัง หันไปดูข้างหลัง หยุดเดี๋ยวนี้พวกมึงออกไปจากที่นั่น แต่เจ๋งกับเพื่อนๆไม่เห็น พวกเขายังคงเต้นต่อไป อย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเงาร่างหนึ่ง ขยับเข้ามาใกล้ มันขยับเข้ามาจนเกือบจะชิดแผ่นหลังของเจ๋ง แล้วภาพไลฟ์สดก็ตัดดับไป หน้าจอกลายเป็นสีดำสนิท เหลือเพียงเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ดังออกมาก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เช้าวันต่อมามีข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุที่ตึกร้าง วัยรุ่นพลัดตกลงมาเสียชีวิต ตำรวจสรุปคดีว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่คลิปไลฟ์สดที่ถูกบันทึกไว้ได้ มันถูกส่งต่อกันไปทั่วอินเทอร์เน็ต กลายเป็นหลักฐานที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ แฮชแท็กระบำผีผ่าน หายไปจากกระแสหลัก ไม่มีใครกล้าเต้นมันอีก แต่สำหรับคนที่เคยร่วม challenge นี้ไปแล้ว หลายคนบอกว่าพวกเขายังคงรู้สึก เหมือนมีใครบางคนคอยจับจ้อง และบางครั้งในยามวิกาล พวกเขาก็ยังได้ยินเสียงเพลงนั้นแว่วมาไกลๆ ราวกับเป็นการเชื้อเชิญ ให้ลุกขึ้นมาเต้นรำด้วยกันอีกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวในคืนนี้อาจจะใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด มันเตือนให้เรารู้ว่า พลังของมวลชน พลังของไวรัลเนี่ย มันอาจจะปลุกบางสิ่ง ที่ควรจะหลับใหล ให้ตื่นขึ้นมาได้ ดังนั้นก่อนที่คุณจะกดไลค์ กดแชร์ หรือร่วมสนุกกับ challenge อะไร ลองหยุดคิดสักนิดนะครับ เพราะเมื่อมีสายตาหลายล้านตากำลังจับจ้องอยู่ คุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่า มีสายตาของอะไรกำลังจับจ้องคุณกลับมาบ้างสำหรับคืนนี้ ผมคงต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณหลับฝันดี และระวัง อย่าไถหน้าจอเพลินจนเกินไปนะครับ